สบายดีพี่น้องสวัสดีกันสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน มื้อนี้ก็มาหาน้องแทนคือเก่าพี่น้อง
สบายดีปะลุง สบายดีพี่น้อง โอ้ย
เอา
นี
ฮือ่ ฮือ
บ่สบาย บางหันไปกินหยังท้องจังขึ้นน่ะ ฮะ
ฮือ
โอ้ยเกิบบางหันอยู่ใช่ลูก
ฮือ น่ะลงดินดิน
ยังไปเหยียบอันนั้นเต็มตีน
ฮือ ฮือ
บังหามเศร้าแล้วลูกฟังฟังอาสิทำบังหามเศร้าแล้ว
ฮือ
ฮะ นี่นี่สิเอาจักจันให้นี่อะ
สิไปไส
สิเอาจักจันให้นี่ นี่นะนี่นี่นี่ลูกนี่อะ
อิหยังอันนั้นน่ะอิหยังสั่นเบิ่งสั่นเบิ่ง ฮะ อิหยังเอามาเบิ่งดูมาเบิ่งดูมาเบิ่งมาเบิ่งอิหยังอันนี้น่ะ ฮะ อิหยังอิหยังนี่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 
มานี่สิไข่ให้นี่อะ
เร็วเร็วเร็วนั่นนั่น อิหยังอิหยัง อิหยัง ฮะ บ่
แมง มีหอดแมงขนุนเหลือม
ฮะ มาเบิ่งดู นั่นนั่น นั่น นั่น
แมงอี
เออ เออ เอา
มันบ่แม่นแนวบินลูก
<laughs> สิปรุงลงดินไก่นั่นแหล้วสิกิน หือเฮ็ดหยังอันนี้ คือแยงเบิ่งคักแท้ บ่
จนหยอด โอ้ยแก้มก็จนเศร้าโตด
เอามามา มา เออ
ให้กว่าคนโซ่ฝ่ายผู้เขียนยับย่างอยู่ มาลูก
เอามาอีกเอามาอีก
โตยังห่อนอยู่ได้นี่
เออจกเอาจกเอา <laughs> ฮะ
โอ้ยเนาะเหียซะ
<laughs>
เหียซะ
อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว ใส่ของใส่ของ
เอามาใส่ของไว้ไว้ไว้
ใส่ของกันดู
น้ำมองที่ลงมาหานาย
เออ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 ขอบใจเด้อ
บ่ เช่าแล้ว
เอาหยังเอาหยัง
เช่าแล้ว
เอาหยังเอาของจากจันนี้ ของจันนี้
เช่าแล้ว
เอา
เช่าแล้ว นี่หมา เฮ้ยหมาเฮือน
เอาคล้องคล้องคล้องคอเออพอดีจากจันเด้อ เด้อ
เช่าแล้ว มากินข้าว
ดีจากจันเด้อ
กินข้าวกินยาเด้อ โตยังแหมอยู่นี่
ฮะ เอาหยัง
เฮ้ย มีแต่ข้าง
บ่
บาทนี่ผัดได้มาแต่ใส่บาทนี่
<laughs> สิไปไส
ได้แบบใหม่มาเรื่อยๆกับไพ่สีน้ำทันเทเวย
บ่เฮ้ยโตสิไปไสเดี๋ยวนี้ นั่นมันฮ้องก็ไสน่ะ ฮะ น้องก็ไสเออสั่นสั่น
ได้แบบใหม่มาเรื่อยๆกับไพ่สีน้ำทันแท
สั่นนะมันฮ้องสั่นมันฮ้องสั่นสั่น
้
เอ้าสิพาไปไสบัดนี้ <laughs> สิพาไปไส บ่ สิพาไปไสของจักจั่นน่ะ เอามาเอามาเอามา มามา เออ มาอืม
ถ่ายเตียงหึงในสามนาที
โอ้ยอย่าขี้ไก่นะใช่บัดนี้ ขี้ไก่ขี้ไก่ ให้เบิ่งตีนมันทำนี่จะ
เสียดให้เสียดให้
ฮะ โอ้ยน้ำซ้ำอู้โธ่
แย่งเลยนะคะเฮ้ยตีนนะลูกให้ไหม
เบิ่งมา
เกิดว่ามีไส้เฮ้ย
บ่มีออกแล้วออกแล้ว
จนหยอด
ออกแล้ว ออกแล้ว
มึงห้ามไปกินหยังจังท้องขึ้นนะลูก
น้ำ
บ่
เตรียมน้ำมะเขือ
หึ ไปกินหยังจังท้องขึ้น
ฮะ อืมใช้ใช้ใช้ เออ
ให้พอไข่เป่าให้ อมบอลูนบ่ฮู้มันเจ็บตึมเพียง
บ่มี บ่มีอืม น่ะ
แก้มก็จนเศร้าโตนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
ของจันลงจ้ะ
มีแห้งไหลมันอยู่บ่
นี่ก็มะเขือก็มะเขืออันนี้น้ำก็ได้
เกือบก็บ่ได้ใส่ไฟของหล่ออยู่ มาลูกมาออกมาเอามาอีพอไข่พี่ม้อยของจักจันนะ
มาเด้อมาเด้อ มันนี่ใกล้ขึ้นรถอ่ะเลยนี่
มาไล่ไก่ให้แน่ไหมไวไก่มันสิเมื่อบ้านน้ำอาวแล้ว
นี่นี่ใกล้ขึ้นรถเห็นไหม <laughs>
ฮะ
ของกันนะ อ่าปลดออกปลดออก
เบิ่งในกว่าของนะเฮ้ย
ปลดออก ปลดออกของ
เอามาให้พอไข่ป้นให้
มาเห็นมา มาสิปลดออกให้มา มา นี่ปลดออกในแขนนี่ นี่ นี่เอา เอาเอา เออ แล้วว่าสิผูกเขาอีกก็มันยากโหดผูกอีกก่อน ยากโหด
มึงห้ามก็ได้ผายแขนยับหยางเถอะลูกหึ
ใช้ใช้ใช้
หม่ำแล้วมื้อนี้นะ ห้ามหม่ำแล้ว
ใช้
หึบังห้ามมือให้ใหญ่ผูกแขนให้บ่เมื่อวาน อย่าไปเหตุแต่มันมานะ มาเอาของนี่มาไว้
ติด
น่าบัดเสียไปถูบหล่นอานะมังหินน่ะ เออ
ช่างหรือว่ามึงแช่งกันแน่
เอามาให้พอไข่พี่มาไว้ ถือมา ถือมาเออ
เท้ามึงเอามึงหนัก ว่าอยู่ ถ้ารุ่นนี้มึง
ไปห่ำไปเลยบ่
ไม่เชื่อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้ำน้ำโอ้ยผ่าน้ำไปอีกเลย
ปีนทรโคตร
เกือบก็บ่ได้ใส่
ไอ้ทีมโลทางอ่ะ
โอ้ยสิลากมันมาให้ยังลูกอันนั้นนะ
มามา
โอ้ตายลูกกู
เยียบอีกน้ำน่ะแพ้
คือบอกมา
ไอ้ขี้เมา
คือบอก
ไม่กว่าพ่อใหญ่ย่อหลายหุย
เดี๋ยวเราไปยอ
สิไปเฮ็ดตลดอีกได้อ
ทำไมไหน เองจะไปไหนไอ้
อือหาย อือเครียด
ทำไมวะ
เครียดเลยงอกเราได้ขู่มือโอ้โอ้ตายลูกกูขาอ่อนบ่มีแห้ง
ยังเหรอ ฮะ คือขาอ่อน
กินนมอยู่กูมึงไม่เหนื่อยไม่แห้งโอ้ย
ขาอ่อนเหรอ โอเค คือขาอ่อนเหรอ ฮะ
บ่บ่งามคือขาอ่อนแท้ลูกบ่ทันได้กินข้าวได้มื้อนี้นะ
เอาอยู่กูมึงไม่แห้ง
พูนพอนอีก
มึงอ้างอีหยังอะไรมึงได้แล้วมึงดอกอันนี้นะ
หือ
อ๋อมึงได้ดอก
อย่าแล่นอย่าแล่นมามาจังน้อยล้มอีกนะโลดมาเลยนั่นมานะแม่
โอ้ย
โอ้ยเล็กนะนะ เอาเล็กตัดเล็บมาตัดถิ่มแน่
ออกมาขาวเบิด
มึงรู้บ่มันสิล้มนี่นะ อืม เอ๊ะ
ช่างจะเอาเรื่อยนะ ก็ไปได้หมดเลยกระดาษ
ไปยังกันนะ
ปลังกะสีสี่บาท เอามาเฮ้ยเอามา
เอาไปขายไป
มาแม่สี่พัน
สี่พันมาหาบ้านเอาก็ได้เอา
ฮะ
งงงง
หา
หาบาทเอา
ในใช้ลูกในใช้ ในใช้ ในใช้ นั่นมันดังในใช้ลูก นั่น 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 นั่น
กินอยู่เทิงแล้ว
นี่นี่นี่มันตกแล้วนี่ข้างหลังนี่ เอาสิ
โอ้ยเฮ้ยเลย
ฮะ ใช่เออเอาเอาเอาใส่ของใส่ของ
อ่ะคล้องคอคล้องคอ
ใส่
บ่ลูก
โอ้ยเออย่าง
มีแห้งลงมาเล่นแล้วมื้อนี้ โอ้
เอาออกได้ป่วยนะ
พูนพูน
โอ
พูน้
มีแห้งลงมาเล่นเลยมื้อนี้
ทึบขาตึบตึบ
เรานะนี่ไอ้กินเหล้าเตะแขวนี่ เหล้าน้อย
ทึบขาตึบตึบ อีใหญ่ได้ยังมาให้
พอ เอ้ยกินและเมา
ยังนะ
เห็นราคาถึงเปล่า
กล้วยโต๊ะหนึ่ง
โอ้ยกล้วยหนึ่ง กล้วยหนึ่งก็ได้บากลาย
ว่าคือที่ข่าวรัก
ท้องขึ้นแห่งเอากล้วยมาให้หลานกิน
โอ้ย โอ้ย
โอ้ย
โอ้
ไม่ใหญ่ก็ได้
โอ้
กินแล้วลูก
เอาไงเอาเมื่อกินเป็นจัน
เอาไปให้อะเอาไปให้พ่อมันกินห้ามกล้วยนะบ่ต้องกินดอกท้องขึ้นอยู่นะ
ทิมทิม
กินหมูกิน
ของแฟนกินเลย
พอตัวละ
ให้บักแพทนั่น
มีตั้งแต่อัน
มาทงยาง เทใส่ตรง
เหลเฮ้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย มากินเลยบ่
พูนพูนพูน พูน พูน
อ่ะสบายดีพี่น้องก็ลูกสบายดีพี่น้อง
สบายดีนะแม่ ทุญ่านะแม่ โอ้ย ทุญ่า
มาเบิ้งมาเบิ้งผ่าผูกแขนน่ะเป็นลืมๆแท้เบิ้ง
เออแขนดีใจการแขนในน้ำมันจะมือแขนเลย
แกะออกแน่ อืมแกะออก ให้กว่าคนโซ่
แล้วก็แก่แล้วฮะจะผูก
ตัดออกเอาอันเล็กตัดเล็บนะตัดย้อยมันน่ะออก
โอ้ยไฟผูกหายอันนี้ มาคือมายานกระโดดเถอะ
อือ <laughs> โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อใหญ่ย่อเมาเหล้า พ่อใหญ่ย่อเมาเหล้า
เอา
เอามามาอาเบิ่งหายมา มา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  มามา มา มา
เอา
น่ะน่ะน่ะ
แม่ที่เข่งเขาหาย
น่ะ ไผให้กินไผผูกแขนน่ะ ฮะ เอามันนะแม่นี่ เอามันนะแม่ โอ้ยห้องหมา สิห้องมันไปใช้สิเอาเมื่อนำแหละ เอาเมื่อเฮ้ยหมานี่ อีขาวฮะนี่เอาเมื่อ ตำรวจซะเด้อตำรวจช้าทางหลังนะ ตำรวจทางหลังนะ ยับมา
เอาเอาเอามันจะมากินนะเพิ่นนะหั่นน่ะ เอาเอาเอาเซ่เอาผู้เจ้าก็ได้ ผู้เจ้า